เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการเน็ตไอดอลไทยเลยนะคะ เมื่อจีจี้สุพิชชา ถูกแฟนหนุ่มสังหารดับคาคอนโดค่ะ หลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตก็ออกมาแฉพฤติกรรม แล้วก็ขุดวีรกรรมของแฟนหนุ่มอิคคิวนะคะ ซึ่งก็มีประเด็นหนึ่งค่ะที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะคะ จากกรณีที่อิคคิวเนี่ยเมื่อตอนนั้นอายุ 14 ปีค่ะ แต่เจ้าตัวเนี่ยสวมแบรนด์เนมทั้งตัวเลยค่ะ มูลค่ากว่าครึ่งล้านเดินสยามค่ะ หลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเด็กคนเนี้ยเขาเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใครทำไมถึงมีเงินมากมายขนาดนี้ ก่อนที่ชาวเน็ตท่านเนี้ยจะเข้าไปรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ กรณีจีจี้สุพิชชาเน็ตไอดอลสาวชื่อดัง ที่ถูกยิงเสียชีวิตภายในคอนโดหรู พร้อมกับแฟนหนุ่มอิคคิวภูมิพัฒน์ชัยวณิชยา ลูกชายของพลเอกสมชายชัยวณิชยา จากการตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเน็ตไอดอลสาวถูกยิงศีรษะเสียชีวิตในห้องมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 วัน จากนั้นค่ะมีรายงานว่าจากการตรวจสอบข้อมูลทางโซเชียลนะคะ พบว่าอิคคิวหรือแฟนหนุ่มของจีจี้เนี่ยมีพฤติกรรมรุนแรงค่ะ เจ้าตัวชอบใช้อาวุธปืนและศึกษาทั้งอาวุธปืนสั้นปืนยาวมาเป็นอย่างดี รวมถึงมักซ้อมยิงปืนเป็นประจำ จึงทำให้มีความเชี่ยวชาญในการยิงปืนอย่างแม่นยำ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยยังมีการลงคลิปการซ้อมยิงปืนทางโซเชียลอีกจำนวนหลายคลิปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีข้อความแชทของจีจี้และรูปภาพเนี่ยระบุว่าถูกนายภูมิพัฒน์หรือแฟนหนุ่มเนี่ยทำร้ายร่างกายค่ะ ฝ่ายชายเนี่ยชอบทุบตีบริเวณใบหน้าบวมช้ำหนำซ้ำยังมีการส่งข้อความข่มขู่ท้าทาย และใช้ถ้อยคำที่หยาบคายเหมือนคนไม่เคยรักกันเลยค่ะ และหนักสุดนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยมีการเตะที่หน้าอกของเธอและหลังด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะ ชาวเน็ตก็ยังคงขุดวีรกรรมของหนุ่มคนนี้ไม่หยุดเลยนะคะ มีคนให้ข้อมูลว่าอิคคิวเนี่ยเป็นคนเดียวกับคนในคอนเทนต์ที่เป็นงานรวมตัวต่อแถวกันซื้อ Off-White แล้วมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนี่ยไปขอสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับราคาเครื่องแต่งกาย พบว่าเมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอิคคิวก็อายุน่าจะประมาณ 14 ปีค่ะ ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าทั้งตัวเนี่ยราคารวมแล้วครึ่งล้านเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นค่ะชาวเน็ตคนดังกล่าวเนี่ยที่ออกมาขุดนะคะ ก็แจ้งว่าได้ไปส่องชีวิตของเด็กคนนี้ค่ะ จากนั้นจึงร้องอ๋อเลยค่ะว่าที่มาที่ไปของความรวยเนี่ยคืออะไร